กีฬาธนาคารโรงเรียนธนาคารออมสินประจำปี 2559 ครับเดินทางมาถึงสนามแรก รอบคัดเลือกตัวแทนกลุ่ม 12 โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดศรีสะเกษ บรรยากาศยังคงคึกคักและสนุกสนานท่ามกลางแฟนกีฬาเมืองดอกลำดวนที่เข้ามาชมการแข่งขันอย่างแน่นขนาดครับ การแข่งขันกีฬาและประกวดวงโยธวาทิตธนาคารโรงเรียนธนาคารออมสินประจำปี 2559 รอบคัดเลือกตัวแทนกลุ่ม 12 โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือสนามแรก ที่ยิมเนเซียมโรงเรียนสตรีสิริเกศจังหวัดศรีสะเกษเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา วันนี้มีชิงชัย 2 ชนิดกีฬาโดยบาสเกตบอลชายรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี รอบชิงชนะเลิศ โรงเรียนขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษในชุดขาว พบโรงเรียนเบญจมมหาราชจังหวัดอุบลราชธานีในชุดแดง เริ่มเกมมาแม่นห่วงจากอุบลราชธานีอาศัยสิทธิโชคฉิมมหาชาติ ปีกจองแหวกลุยเข้าทำแต้มขึ้นนำในช่วง 2 ควอเตอร์แรก 22-19 แต่ควอเตอร์ 3 จอมชูตหนุ่มขุขันธ์เน้นยิง 3 แต้มจากสหัสวัตรพาโสม ช่วยให้เจ้าถิ่นแซงนำ 39-36 ทำให้ควอเตอร์ 4 เกมสนุกเข้มข้น ทั้ง 2 ทีมต่างผลัดกันทำคะแนน ก่อนที่เกียรติยศโพสมกาดตัวเก่งของเบญจมมหาราช จะชูตทำแต้มช่วยให้ทีมเฉือนชนะโรงเรียนขุขันธ์ไปแบบหวุดหวิด 51-48 คะแนน คว้าแชมป์สนามแรกกลุ่ม 12 ได้สำเร็จ
ความสำเร็จในวันนี้นะครับต้อง ยกให้กับนักกีฬาทั้งหมดที่มีความสามัคคี เพราะระยะเวลาซ้อมด้วยกันมานี่ก็ใช้เวลานานพอสมควร แล้วเด็กต้องมาซ้อมแบบพร้อมหน้าพร้อมตากัน และมีสามัคคีในความสามัคคีในทีมถึงจะไปด้วยกันได้นะครับ ขอบพระคุณธนาคารออมสินนะครับที่ทำให้มีวันนี้ทำให้เด็กมีอนาคตทางการศึกษานะครับ
ทั้งนี้ช่วงพักการแข่งขันเจ้าภาพได้จัดการแสดงโปงลางจากน้องๆโรงเรียนสตรีสิริเกศมาร่วมสร้างความประทับใจให้กับแฟนกีฬา จากนั้นเป็นวอลเลย์บอลหญิงรอบชิงชนะเลิศระหว่างโรงเรียนสตรีสิริเกศจังหวัดศรีสะเกษในเสื้อชมพูพบโรงเรียนโพไซวิทยาจังหวัดอุบลราชธานีในชุดดำ ปรากฏว่านักตบลูกยางเจ้าถิ่นชูฟอร์มยอดเยี่ยมจากบอลหัวเสาของเพนประภาทรารมและรัตนใจเต็มช่วยให้สตรีสิริเกศชนะโพไซวิทยาจากอุบลราชธานีไป 3-0 เซต สกอร์ 25-15 25-13 และ 25-14 คว้าแชมป์ไปครอง หลังจบการแข่งขันเป็นพิธีมอบรางวัลมีคุณปิยะหทัยปิยรัมผู้อำนวยการเขตธนาคารออมสินสุรินทร์ คุณสศิธรมากละเอียดผู้อำนวยการเขตอุบลราชธานี 2 คุณสมยศหินพลายผู้จัดการสาขาศรีสะเกษร่วมให้เกียรติเป็นประธานในพิธีโดยแชมป์บาสเกตบอลชายได้แก่โรงเรียนเบญจมมหาราชจังหวัดอุบลราชธานีรับถ้วยรางวัลชนะเลิศพร้อมทุนการศึกษา 50,000 บาท ขณะที่รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมได้แก่นายเกียรติยศโพสมจากทีมแชมป์ ด้านวอลเลย์บอลหญิงโรงเรียนสตรีสิริเกศจังหวัดศรีสะเกษคว้าแชมป์พร้อมทุนการศึกษา 50,000 บาทโดยตำแหน่งนักกีฬายอดเยี่ยมเป็นของนารีรัตน์บุตรเครือตัวเซตจากทีมแชมป์
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาชมบรรยากาศในการแข่งขันกีฬาธนาคารโรงเรียนนะคะตอนนี้จัดขึ้นที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะซึ่งเป็นการแข่งขันกีฬาธนาคารโรงเรียนของธนาคารออมสินค่ะ วันนี้มีทั้งหมด 6 จังหวัดนะคะที่เข้าร่วมการแข่งขันบรรยากาศวันนี้สนุกสนานมากค่ะวันนี้มีแข่งขันกีฬา บาสเกตบอลนะคะโรงเรียนที่ได้แข่งขันแล้วได้ชนะเลิศนะคะก็คือโรงเรียนเบญจมมหาราชานะคะจังหวัดอุบลราชธานีนะคะซึ่งน้องๆมีศักยภาพสูงมากนะคะคงจะได้ โอกาสก้าวหน้าไปเป็นนักกีฬาของทีมชาตินะคะอีกกีฬาประเภทหนึ่งก็คือกีฬาวอลเลย์บอลนะคะวันนี้ทีมสตรีสิริเกศค่ะได้แชมป์นะคะทางรางวัลชนะเลิศนะคะซึ่งน้องๆแต่ละท่านมีศักยภาพสูงมากนะคะก็เชิญชวนนะคะนักกีฬาธนาคารโรงเรียนทั้งหลายนะคะเข้ามาร่วมกิจกรรมเพราะว่าจะเป็นบันไดสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติในฝันของน้องๆค่ะต้องขอเชิญทุกท่านเลยนะคะทุกธนาคารโรงเรียนค่ะสนุกสนานมากค่ะขอบคุณค่ะ
นี่คือชมหน้าแชมป์นะครับทั้งบาสเกตบอลชายและก็วอลเลย์บอลหญิงของการแข่งขันสนามแรกโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จะเป็นตัวแทนเข้าแข่งขันแชมป์ภาคต่อไปนะครับ ก็บรรยากาศยังคงสนุกสนานครับสำหรับกีฬาธนาคารออมสินซึ่งเราจะติดตามบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมในวันพรุ่งนี้ยังเหลือการแข่งขันนะครับกีฬาฟุตบอลแล้วก็การประกวดวงโยธวาทิตซึ่งผลการแข่งขันและบรรยากาศจะสนุกสนานมากแค่ไหนติดตามได้ในวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ